They sped up to the point where they provoke the punchline before they have told the joke. Plenty of desperation to be seen, staring at the television screen. They've sped up to that point where they provoke you to tell the fucking punchline before you have told the joke. I'm sorry, sunshine, it doesn't exist. It wasn't in the top one hundred list. And it's the thousandth time that it's even bolder. Don't be surprised when you get bent over. They told you, but you were dying for it. Saw it and she grabbed it and it wasn't what it seemed. The kids all dream of making it, whatever that means. Another variation on a theme, a tango on the television and the magazine. Do you reckon that they do it for a joke? Do you reckon that they make 'em take an oath that says that we are defenders of any poser or professional pretender around? When did your list replace the twist and turn like a fist? Replace the kiss, don't concern us with your bollocks. I don't want your breath. Save it for the morning after.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะแหมคนเยอะเหลือเกินวันนี้มาเราอยู่ที่ไหนครับคุณ parnky
อ๋ออยู่ไหนวะ พารากอน
อ่า พาพารากอน
นั่นแหละ
ลาที่นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆถูกไงก็ถูก
อะไรคุณคุณตรงใคร หลายคนสงสัยนี่คือใคร
อ่า
ใครอะคุณมีใครวะ
ผม แต่แต่ก็สิบกินแนว
โอเค
พิธีกร
ภาคสนาม
อะไรอ่ามาใหม่
อ่า ของรายการ
เกาเอาเอส
GETAWAYOut
จริงจริงจริงอย่างนั้นแหละ
แล้ววันนี้
อ่า
เทปพิเศษ special Merry Christmas and Happy New Year
ข้างหลังเลยดู
อะไร
ดูอะไรฮะ
วันนี้เทปพิเศษนะครับ
ครับ
ออกอากาศทางช่อง เอฟ ซี พิชแนล
ฮะ
อะไรช่องอะไรวะ
ครับผม
อ่า
กับผมกับนี่กับผม parnky
ผมบูบูวะคุณตาสักสุปกินแนว
มิงคูครับอ่า
วันนี้เราเรา
อยู่กันเยอะขาข้างเหลือเกินวันนี้
ครับงานคริสต์มาสกับเราวันนี้ที่พารากอนและเซน
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์
เซนทรัลปิเก้า
เฮ้ยไม่มี
ไม่ใช่คุณ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เราจะส่งคุณธงชัยสมิกินเนล
ปิเกแนล กับคุณนิครู
กับคุณมินครูไปประจำที่
ไปประจำการที่เซนเวอร์
อ่าส่วน
แล้วก็เจ้า video conference มากับตรงนี้นะฮะ
นี่เหรอ
conference นะ
อ่า แล้วเดี๋ยว
แปลด้วยแปลด้วย
เออ
แล้วเดี๋ยวผมคุณครูกับ parnky จะจะอยู่ที่นี่
อยู่ถ่ายรายการ
อยู่เดินเล่น อยู่ที่นี่เพื่อบรรยากาศว่าเอ้ยวันนี้เป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ
อ่า Getaway ของเราวันนี้พาไปเลย
และ
สยามกับ
ครับผม
เซ็นทรัลเวิลด์ว่ามีอะไรบ้าง
บอกแฟนคลับด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องตามมาฮะ
ทำไมทำไม
ลำคาญ
อ่ะอีกอย่างหนึ่ง
นะ
ช่วง Get Along วันนี้สำคัญเลย
ไปกินสเต็กสามเยน
สามย่าน เราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวที่ถ่ายมาสามสี่รายการเป็นก๋วยเตี๋ยวรอบนี้เราเปลี่ยนเป็นสเต็กแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินกัน
ไปกินที่ร้านสเต็กสามย่าน
ไม่เนี่ยพารากอนเนี่ยเอามีอะไรก็กินนะ
ลองก็
ก็เดี๋ยวเราพาไปกินงานในสัญญาวันนี้ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้นี่เอง
ครับ แล้วพามาดูนี้กับคริสต์มาสเลย
ครับ อ่า
เออ
เทปอะไรนะเทปอะไรนะเทปพิเศษ
คริสต์มาส
Special Merry Christmas and Happy New Year
โอ้โห
อะไรเฮ้ย
เด็ดเลยเทปนี้เด็ดมากครับ
มันเด็ดยังไงคุณมันเด็ดยังไงจ้า
แจ๋วด้วยป่ะ
คุณมีอะไรคุณมีอะไรคุณต้องพูดดิ
บรรยากาศแสงไฟอ่า
เอออะไรแบบนี้เออ
แล้วเดี๋ยวคุณคืนนี้คุณต่อไหนคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้คุณต่อไหนคืนนี้คุณไปต่อไหน
ของอุ้มไว้ก่อน
อ่าโอเคโอเค
รายรายการเราออกอากาศทางไหนบอกอีกทีนะคุณ
เซนฟิกิแนล
ครับผมที่พิกแนล
จะรู้ไหมเนี่ยเออ
วันนี้แล้วก็เดี๋ยวขอขอตัวให้พวกคุณสองคนไปก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวเจอเจอคุณไปประจำการที่เซ็นทรัลเลยไปมา
ไปไป เดี๋ยวคุณวิดีโอนี้นะคุณใส่ไอ
วิดีโอลิงก์
เออ
คืออะไร
นั่นเรา conference เรา conference กัน
อ่า
โอเคโอเคไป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 พวกมึงไปได้แล้วไปไปไปพวกมึงรีบไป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 
โอเคเจอกัน
เออ
ส่วนเราครับสองคนจะพาชมแถวนี้เลย
อ่าแล้วหมอไว้ไว้กระทงยังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้หมอไว้มามาสายเนี่ยวันนี้หมอไว้มาสาย
เอาไว้ไปดูหนังอยู่
ดูหนังอยู่หมอไว้มีกิ๊กช่วงนี้เดี๋ยวหมอไว้ตามมานะครับ
อยู่กับเรา
ยังไงเดี๋ยวไปหาหมอไว้ก่อนแล้วกัน
ไป